สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาอยู่หน้างานของอำนาจโซลาร์เซลล์ครับทีมงานเจาะบาดาลติดตั้งโซลาร์เซลล์ทำแท้ง ขุดโคกหนองนาตอนนี้รับหมดเลยครับวันนี้มาอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็อยู่พร้อมกับเจ้าของครับที่ท่านได้ว่าจ้างช่างอำนาจโซลาร์เซลล์มาโอเคเจอทั้งสองท่านแล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของก่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นไงครับเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดีค่ะ
เรียบร้อยดีครับทำไมถึงอยากจะจ้างช่างอำนาจนะครับเพราะอะไร
ติดตามผลงานเป็น FC
อ๋อเป็น FC ของช่างอำนาจมาตลอดเลยจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นแถวอำเภอปราสาทนี้ก็ต้องยอมรับว่าแถวนี้ช่างเจาะบาดาลก็จะเยอะอยู่แล้วเนาะ
ท่านนะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายก็เลือกอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับ
ใช่ค่ะ
เหตุผลอีกอย่างในการที่เลือกอำนาจคืออะไรครับนอกจาก FC เนี่ย
มั่นใจในการใช้อุปกรณ์ของคุณอำนาจนะคะ
เห็น กว่าที่จะตัดสินใจได้นี่ดูแค่งานสองงานครับหรือว่าดูมานานมาก
อ๋อ ดูมานานแล้ว แล้วก็ติดตามของผลงานของครูด้วย
อ๋อครับผมก็จะดูในเรื่องของช่องผมด้วยครับแล้วสุดท้ายอย่างที่ผมบอกว่านะครับเขาจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นแบบมาตรฐานครับอย่างเช่นท่อนี้ลงให้หมดเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับซึ่งช่างทั่วๆไปส่วนใหญ่เขาจะลงเพียงแค่6นิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่นี่ลงให้หมดเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้น้ำเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็พามาสัมภาษณ์ครับแล้วก็เป็นไงครับช่าง
ครับผม
สมคำคุยไหมครับ
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงต้องเมา
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
เมา
เวลาที่มาเจาะนี่ช่างได้แนะนำอะไรไหมครับตอนที่เจาะบาดาล
ค่ะ ก็จะดูคลิปการแนะนำการใช้อุปกรณ์ แล้วก็ ทุกอย่างเกี่ยวกับเพจของ คุณอำนาจอะค่ะ
คือติดตามมานานแล้วก็เลยไม่ต้องอธิบายมากมาย
ใช่ใช่ค่ะ
พอมาถึงแล้วนี่คือก็เพียงแค่นัดวันนัดเวลาสถานที่ก็แค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอใจกับน้ำที่ได้มาไหมครับวันนี้
พอใจค่ะ
โอเคใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้จะทำอะไรครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้
ก็ว่าจะไว้ ปลูกต้นไม้แล้วก็รดน้ำต้นไม้ไว้รอ ยามที่เราเลิกเกษียณกลับมาอยู่บ้าน
อ๋อรอเกษียณก็จะกลับมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็แสดงว่าอย่างน้อยขอให้มีแหล่งน้ำก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนี่ครับก็พาทุกคนเนี่ยมาดูแล้วก็มาสัมภาษณ์เจ้าของนะเดี๋ยวจะหาว่าช่างมโนไปเอง
<laughs>
<laughs> ก็พามาดูหน้างานจริงครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่คลิปช่างอำนาจเป็นคนนำเสนอวันนี้ผมเป็นคนนำเสนอพร้อมกับเจ้าของที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะดีค่ะ
ตอนนี้ก็คือเจาะเสร็จแล้วใช่ไหมครับช่าง
ครับเสร็จแล้วครับผม
ตอนนี้จะทำอะไรครับนี่
ตอนนี้เราจะลงท่อกันพังนะครับผมไส้ใน 4นิ้ว
ลงท่อกันพังไส้ใน4นิ้ว
ครับผม
อันนี้เป็นท่อลายใช่ไหมครับ
ท่อฉลุอันนี้เราจะลงท่อตันก่อนเส้นแรก
อันนี้ อ๋อเส้นแรกจะเป็นท่อตันก่อน
ท่อตันก่อน ลงไปตลอดแนวที่เราเจาะ เท่าไหร่ลงเท่านั้นอนาคตบ่อบาดาลเราจะไม่พัง
แสดงว่า100 เมตรก็ต้องลง100 เมตรเลยโอ้โห
ใช่ 200 เมตรก็ต้องลง200 เมตร
แสดงว่าค่าท่อนี่ ถ้า100 เมตรนี่น่าจะเกือบแสนนะแค่ค่าท่อเนี่ย
ค่าท่อก็ถ้า100 เมตรก็ประมาณ 20,000
20,000
ครับผม ค่าท่อ 20,000 กว่าบาท 20,000
เห็นบางบ่อนี้จะลง6 นิ้วยาวด้วยลึกด้วย
ใช่บางบ่อลง6 นิ้วลึก คือเราต้องวางจนชนชั้นหินนะครับ
ครับผม
คือไม่ระบุว่าจะลง5เมตรหรือ10เมตรหรือ100เมตรก็จนกว่ามันจะถึงชั้นหิน
อ๋อ ชั้นที่สองนี่จะเป็นแบบฉลุใช่ไหมครับ
ท่อฉลุ
ไปดู
เราจะลงไปเรื่อยๆ
ท่อนแรกนี่จะเป็นแบบไม่ฉลุเนาะ ตอนนี้ก็จะเจาะมีรูครับมีรูแล้วก็เพื่อที่จะแบบ เวลาน้ำมันเข้าได้แต่หินทรายอาจจะเข้ายาก
เข้าไม่ได้เข้ายาก
อ๋อนี่การเจาะสกรูเข้าไปด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับผมการล่วงเวลาลง
สกรูนี่หนาไหมครับ
หนาครับผม เพราะว่าเราจะไม่ให้ท่อมันตก
มีการเจาะสกรูใส่เข้าไปด้วย ก็แต่ว่ามันจะไม่ทะลุเข้าไปในตรงนั้นใช่ไหมครับเผื่อเราลงปั๊ม
ไม่ทะลุ ใช่เพราะว่าเราจะเรียกน็อตพอดีกับ PVC
อ๋อให้มันพอดีเท่ากับไอ้สองความหนาใช่ไหมครับ
ก็เนื้อ PVC ทั้งสองตัวใช่ครับผม
ใส่เข้าไปเป็นแบบนี้ครับ ทุกงานเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ต้องลงทุกบ่อครับ ทุกบ่อที่ผมไปโจกคือต้องลงกันพัง
เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
บ่อนี้ลงกี่ท่อนครับ
ลงบ่อนี้เจาะ60เราก็ลง60
หมายถึงว่า60 เมตร
เราก็ลง60เมตร
ความยาว60 เมตรแต่ว่าจำนวนท่อนก็ท่อนละประมาณกี่เมตรครับ
4 เมตรครับผมท่อนหนึ่ง
4 เมตรอ๋อ ก็ประมาณ20 ท่อน ลงไปแบบนี้เลย
ครับลง 15เส้น
15 เส้น
ครับท่อนละ4เมตร
เป็นแบบนี้เลยครับ นะครับถ้า ตอนนี้คิวงานไปจังหวัดไหนบ้างครับนี่
ตอนนี้คิวงานก็ทั่วประเทศนะครับผม FC ก็ไว้ใจนะครับผมจ้างไปเจาะก็ ตอนนี้คิวก็เยอะอยู่แต่ เราเจาะทั่วประเทศอยู่แล้วนะไปได้ครับทีมงานเราเยอะ
ครับผม ก็ ถ้าสนใจก็สอบถามมาดูก่อนนะเผื่อว่าอยู่ใกล้ตรงไหนก็พอที่จะขยับให้ไปได้ก่อน
ใช่
แต่ถ้าในกรณีที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะต้องรอคิวจนกว่าจะได้ไปในจังหวัดนั้น
ใช่ครับผม
แต่ถ้าโอนมาก่อนไปก่อน
ไปก่อน <laughs> ตอนนี้ก็มีทีมงานเพิ่มนะครับผม
มีทีมงานเพิ่มอีก
ที่ทีมงานจากของผมตรงๆเลยนะครับผมเท่ากับเป็นรถน้องชายผมอีกหนึ่งคันนะครับผมคนนี้นะครับผม
ก็จะมีทีมงานทีมงานด้านนี้
คนนี้
ครับผมสวัสดีครับผม อยู่จังหวัดใดครับผม อยู่สารคามนะครับคือถ้าเกิดได้เป็นเขตโซนสารคามนี่ช่างอำนาจก็จะคือถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปทางนู้นก็จะเป็นคนนี้ไปจอดแทน
ใช่ครับผม
คุณภาพหน้างานเหมือนกันหมดเลย
รับประกันเหมือนดีกันเหมือนกันแน่นอนครับ
เป๊ะรับประกันทุกอย่าง ช่างยังครับผมนี่
เด่นเศร้าครับผม
ทางเดนซาวนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกวงดนตรีนำ
โอเคโอเค
รับจอบาดาลนำแสดงว่าจอน้ำออกรับในเรื่องของงานดนตรีพร้อมจอน้ำออกปุ๊บแห่ให้พร้อม
<laughs>
<laughs> นี่ครับก็ทีมงานของอำนาจโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งคนที่อยู่ทางสารคามเนาะ
สารคาม
เดี๋ยวคงจะได้เห็นงานบ่อยๆแล้วทีนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าท่านไหนที่สนใจนะครับถ้าไม่เห็นหน้าตามีหนวดแบบนี้ไปอาจจะเห็นหล่อๆแบบนี้ไปแทน
ใช่ครับเหมือนกันน้องชายคนหนึ่ง
เริ่มมีหนวดเหมือนกันแล้วครับ
เริ่มมีหนวดเหมือนกันแล้ว จะได้งานบ่อยๆเยอะๆเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ก็พามาดูหน้างานครับนี่ลงไปจนสุดนะครับแล้วนอกเหนือจากนี้ ถ้าเจาะเสร็จถ้าไม่อยากจะมีปัญหาก็ ติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์
ติดตั้งปั๊มครับผม
หรือทำแท้งอันนั้นรับหมดนะครับนั่นคืองานที่ช่างคนนี้ได้ทำเห็นไหมครับทีมงานเยอะแยะเลยครับนี่ ก็อย่างที่บอกเพราะว่าราคาอาจจะสูงกว่าท่านอื่นหน่อยแต่ว่าคุณภาพหน้างานครับเหมือนที่เจ้าของท่านได้อธิบายเมื่อกี้มันชัดเจนนะครับอาจจะหมดเยอะหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็จบที่นี่นะครับกับทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ครับรายละเอียดเบอร์โทรตามนี้เลยครับ นะครับมี2เบอร์ครับแล้วก็ข้อมูลการติดต่อทาง Facebook อะไรผมจะลงไว้ล่างคลิปอีกครั้งหนึ่งขอบคุณช่างครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับที่พามาดูหน้างานลองเลียนแบบได้นะครับถ้าเกิดว่าช่างท่านไหนอยากที่จะทำแบบนี้ลองดูได้นะครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับแนะนำลูกค้าไปเลยครับผมมีประโยชน์กับลูกค้าแน่นอน นะครับผมถึงช่างเขาไม่แนะนำเราก็บอกช่างเลยลงท่อฉลุให้หน่อย
นี่ครับ
นะครับผม
บอกได้เนาะ
ครับบอกเขาเลย
แต่ถ้าเกิดว่าที่เจาะถูกๆเขาจะไม่ค่อยเห็นกันแบบนี้เท่าไหร่
บางทีเขาก็ไม่แนะนำนะครับ
เขาจะใส่เพียงแค่ท่อเดียวนะครับแค่นั้นโอเคครับผม